สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดาวอังคาร ดาวพุธ และดาวเกตย้าย ซึ่งจะมีผลในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักอย่างไรบ้างนะคะสำหรับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นแม่หมอได้ทำคลิปเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของแม่หมอกดเข้าไปนะคะ จะมีรูปโปรไฟล์แม่หมอแล้วก็มี playlist Greenny Channel อยู่ แล้วก็มีดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็แม่หมอดูเป็นลัคนาราศีนะคะ ซึ่งได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูจากราศี กุมก็คือคนที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม แต่ลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีนั้นมีความแม่นยำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้ดูดวงดาวพื้นดวงเดิมประกอบด้วย ก็จะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ในเดือนตุลาคม จะมีดาวย้ายทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน ซึ่งจะเป็นดาวอังคาร แล้วก็ดาวพุธ ดาวเกต ดาวอังคารของชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็คือภพสัจชะ สัจชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นภพกัมมะ กัมมะหมายถึงการงาน การกระทำ และก็กรรม ส่วนดาวพุธเป็นภพปุตตะ แล้วก็ภพมรณะ ปุตตะหมายถึงการที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ความรักใหม่ การลงทุนอะไรใหม่ๆ การทำงานใหม่ การเป็นบุตรหลานบริวารลูกหลาน หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนมรณะหมายถึงมรดกหรือการเดินทางหรือการที่อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเรือนลาภะในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอังคารกับดาวพุธนั้นย้ายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ ดาวอังคารเข้าสู่ราศีมิถุนในภพปุตตะในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์สองจุดศูนย์สาม นาฬิกา ซึ่งมนนะคะ มนมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคม คำว่ามนนั้นหมายถึงว่าย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่ไม่ค่อยเคลื่อนที่นะคะ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว การเดินช้าๆ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ แปด ตุลาคม การงานของชาวลัคนาราศีกุมอาจจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ มีการอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่ไม่ค่อยมีความก้าวหน้า ไม่ค่อยมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนั้นซึ่งเป็นภพกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีนั้นได้ถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเป็นต้นมานะคะจนถึงวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและหลังจากนั้นก็จะมีการมนอีกประมาณสิบห้าวัน จนถึงประมาณวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะเดินเป็นปกติมีความเข้มแข็งเกิดขึ้น จนถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงินของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มีเรื่องของรายได้การเงินหรือเรื่องของโชคลาภเพราะว่าดาวพุธนั้นไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีนั้นมีสองภพเรือนคือภพลาภะและก็กระดุมพระ มีการถอยหลังแล้วก็ทำให้เรื่องของรายได้และก็โชคลาภในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก่อนวันที่สี่ก็จะมีเรื่องของลาภผลหรือรายได้นั้นลดน้อยถอยลงแต่พอวันที่สี่ตุลาคมเป็นต้นมานะคะ ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งอยู่ในภพลาภะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกุมก่อเกิดซึ่งลาภผลเกิดขึ้น อาจจะทำริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการงานก็อาชีพเสริมอะไรพวกนี้ก็กระตุ้นให้มีลาภผลเกิดขึ้นหรือจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยนะคะอาจจะมีลาภผลในช่วงจังหวะที่ดาวเกตเข้ามาอยู่ในราศีธนู แต่ก็อยู่ที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะมีลาภผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นดาวมรณะก็คือดาวพุธซึ่งจะย้ายในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าสู่บ้านตนเองนะคะ ในเรือนราศีกันเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็มหาอุดด้วยมหาอุดมีความสูงยิ่ง มีความที่มีอิทธิพล มีเรื่องของความเข้มแข็งมีความมั่นคงเพราะว่าเป็นเกษตราธิบดีในบ้านตนเอง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ก็ให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยนิดนึงนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาเพราะว่ามีความเข้มแข็งในเรื่องของมรณะมรณะหมายถึงความเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าใครที่ไม่ต้องการเจ็บป่วยแค่เคล็ดด้วยการเดินทางไปท่องเที่ยวใช่นะคะเดินทางไปโน่นไปนี่ซะบ่อยๆมันก็จะแก้เคล็ดในเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะได้รับมรดกได้ด้วยนะคะเพราะว่ามรณะหมายถึงมรดกหรือเป็นเรื่องของ รายได้รายจ่ายเงินประกันชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางอะไรพวกนี้หรือได้รับมรดกได้รับประกันสัญญาประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงจังหวะที่ดาวเป็นเกษตราธิบดีและก็มาอุดในอยู่ในราศีกันจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสามตุลาคมแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในเรือนสุภาต่อไป ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุแล้วก็สุภะ ช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนั้นดาวศุกร์ได้เข้าสู่ราศีกันนะคะ ก็ได้ตำแหน่งนิจเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับมหาอุดนะคะนิจนั้นคือด้อยค่าอ่อนพลังอ่อนกำลัง คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสดชื่นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของพันธุนะคะอาจจะมีเรื่องของการที่อาจจะอยู่กันแบบห่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่พอดาวศุกร์ได้อยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธตั้งแต่วันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปนะคะดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็เข้ามาส่งเสริมให้ดาวศุกร์มีพลังขึ้นมีความเข้มแข็งขึ้นอาจจะมีความสุขขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดนั้นดาวปุตตาก็คือดาวพุธนั่นเองเข้าสู่เรือนมรณะ ในราศีกันเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็มหาอุดมีความสูงยิ่งในเรื่องของ ความเข้มแข็งนะคะก็อาจจะเจอเจอความรักใหม่ๆจากคนที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของออนไลน์ก็เป็นไปได้ด้วยในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็เกิดความเข้มแข็งเกิดขึ้นอาจเจอรักใหม่ๆหรืออาจจะเดินทางไปแล้วก็ไปพบเจอนะคะในช่วงจังหวะที่มีการเดินทางท่องเที่ยวก็ไปพบเจอระหว่างที่ท่องเที่ยวเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ส่วนดาวปัตตานีคู่ครองคนรักซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนราศีกันมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนจนถึงวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุก็อาจจะก่อเกิดมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการงานหรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของการเงินคอย support อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามีความรักที่สดใสสดชื่นเพราะว่า ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุนะคะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะในเรื่องของความรักเป็นคนที่ได้หลงรักแบบหลงแบบง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะที่เรียกว่าศุกร์ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านสมหวังในความรักมีรักที่สดใสสดชื่นแล้วก็เจอคนที่ดีๆเข้าสู่ชีวิตนะคะในช่วงจังหวะนี้การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปนี้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ